สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผมภาคเช้าก็มาลง เครื่องจักรกดเสาเข็ม 460 ตันนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบแขนขาเรียบร้อยนะครับผม เหลือแต่ counterweight นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ นี่ลงจากเทรลเลอร์กันครบถ้วนปลอดภัยกันหมดทุกชิ้นส่วนนะครับผม ประกอบไว้เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย เครนตั้งบูมไปเรียบร้อยนะครับผมยืดบูมเรียบร้อยพร้อมยก ประมาณนี้เลยครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ ใช้เป็นเข็ม span 600 มิลลิเมตรนะครับ ใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าอันนี้ diameter ก็ถึง 800 นะครับผม เป็นเข็ม span เข็มกลมก็ diameter 300 มิลลิเมตรถึง 800 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เกือบ king size แล้วครับ เกือบใหญ่สุดละ 600 ประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ